เอาลูกเอาไป
เอานั่งลงนั่งลงข้างลงนี่ก็ได้
เอาไปเอาไปเอา
เอายังไม่แย่งช่วยกู
พี่แม็ก แม็กมานั่งพี่พี่พี่จะย่างให้
พี่แม่มาหาแม่พี่
ยังไม่แย่งช่วยกู กูเป็นผู้เฮ็ดอย่างนี้เนี่ย
เออกูกินน้ำเนี่ยเด้อ
โอ้ย เนาะเรือใจเด้
รู้ด้วย
นี่อะไรเหตุกับเหตุเตีย
เขียวด้วยแม่
ตะเกียบ
นี่มันต่อไปมันที่ระเบิดดิเนี่ย
ไปยัง
น้ำมันเยอะมาก
น้ำมันอะไร
ผู้ใดเอาอัน ที่สติ๊กแม่นี่เรียกไปสิหมดวะ
ไม่ได้ถุงกระเป๋าออกแป๊บนึง
เออนั่นเห็นบอเริ่มแล้ว
อุ้ย อยู่ในกระเป๋าแม่ก็บ่มี
เริ่มแล้วโดเริ่มแล้ว
อยู่อยู่นี่เวียดอะแม็กเอาเข้ากระเป๋าแม็กเอาใส่กระเป๋าแม็กแล้วเพราะว่ามันบ่
แม่ โจซี่มันน้ำจิ้มอันนี้ดู
มาใส่
มันเป็นน้ำจิ้มซู
จานแม็ก
เออ
กี้ผสมกับพุนิดเอา
เอาบ่
อันนึงสีแดงอยากไปใส่อีก
สวัสดีครับ สวัสดีนะโจ๊กนะครับ โดสวัสดี
อุ้ยแตก
โดมาสวัสดี
โอ้ยดีโพดไว้เนาะ ตัวที่ได้ตรงตกชั่วโมงสองชั่วโมงนะ
มันมันเยอะนะจู
งาม
เยอะแล้วไปเอา
มันจะบอกแม็กมาเอาพี่ก็ได้
เอาแม่เลย
ก็ว่าเบคอนเนาะก็ว่ามันเบคอนแบบนี้
นั่งบน
ไอ้บีความก็เป็นสั้นล่ะ ระว่างโหลดวันนี้
ไปอยู่ไกลๆเดี๋ยวให้ลุงกินให้
แบบนี้พอดีเป็นก็ยังมุ่งกลุ่มทึ่งๆว่ะ
พักบ่พอสมอนุ่น
ได้
โจเอาไปพักโจแม่
สวัสดีภาษาอังกฤษนะครับ
ไปหาแม่ดีกว่า
หนาวบ่พี่น้อง มาเด้อเนื้อย่าง
อยู่หันมันแห่งไกล
สวัสดีครับ
หันแล้วนั่งอยู่หันแล้วลูกดีที่สุดแล้ว
มันกระเด็นไปทางกันฝุ่นแห่งไกลนางเนี่ยโอเคแล้ว
สวัสดีแม่กบครับแม่ หนาวครับแม่อยู่อุดรหนาวแห้ง
มา
ขนาดในเฮียนอุ่นเรายังหนาวยังหนาวอยู่
อย่าเคาะอย่าเคาะ
มึงเจอผีมากินน้ำบ่
เฮ็ดหยังน้อเมียกินเนื้อย่าง
ก็คือกำลังมา
<laughs> มามา
เดี๋ยวไปยังไปเลย
มาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวไปแล้ว
แม่ไปซื้อเลยแม่
ยายไปใส่ม่านน่ะ เลาะใส่
กินนมส้มอยู่บ่
กินเริ่มเสื้อวิว
ร้านกันละ
เอาปลาสองตัวไปตาก
เอาเอาดูเอามาเพียแม็กมาเอาเพียลงมาได้กินเด้
พักยังเงินไอ้ไม่มีแม่ก็ดูอย่าพี่มอไซค์ไปเบิ่ง ผักบุ้งสิ
เฮ็ดอยู่ไสนั่นน่ะถุงเฮ็ดอันนึงอยู่ไสซั่น
ผักบุ้งสิมีอยู่ ทุกเฮ็ดอยู่ใส่อีก
มันเห็ดเข็มก็มีอยู่บ่ไปเบิ่งแม่
เฮ็ดเค็มหมดแล้ว
เอาจัว อันนี้สัน
เอาลงหาแม่
อันนี้สุกดิเนี่ยเอาไปแม่
สวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ยพ่ออีแม่
สวัสดีมากกี้นะครับ
หวัดดีเบล
เอาแม่
<laughs> สวัสดีเบลหมายความว่าอย่าง
คันคันต้องไปวัดดีเบลคันต้องไปวัดดีเบลใช่ผู้ใดคันเขาบอกว่าวัดดีเบลว่าเพื่อนแสดงว่าเขาก็มักเข้าอยู่ไหมเออ
ความรักใช่ไหม
เออ
ได้วันนี้ลุงไปนำเลยล่ะ
กูไปซื้อเบลซื้อหยังดอกพะนะเอซีว่ากูซื้อสีพะนะสิว่าดีเบลยังเบลพุ่นว่าดีลูกหนาพุ่นติ
เอาแม่เอาน้ำจิ้มไปเนี่ย
น้ำจิ้มพูดเนอะเทศลอง
เบลคือเขามาเขาไม่บอกเขาว่าเบลไหมวัดดีเบล จริงๆ
กูไม่ชื่อเบลคือลง
แล้วเขาว่าวัดดีเบลขึ้นแต่ว่าเขาก็มักเข้าอยู่ไหม หูกันแม็กไม่ยินมาสำเร็จ
มันได้ยินมาทำอีกก่อน
ขอเนื้อแน่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจุจุจ้าจ้ากัน
อันนั้นบ่เอาสาดหอยบ่
น้ำจิ้มให้หน่อย
น้ำจิ้มให้น้ำน้องเอาเดี๋ยวให้แน่
สวัสดีภาษาอังกฤษนะครับ
โดดต้องอยากไปทางไหนไอ้ย้ายเขาหันโดดเนี้ยมาผิด
นี่ถ้วย
สวัสดีเบลเด้เพื่อนลุงเบลมาเบิ่งแล้วสวัสดีลุงเบล นี่เบลของแท้บัดนี้
ตัวเอา
สวัสดีเบลปะนะ
ไปนั่งน้ำเมฆกันเหรอ
เอาอย่างขอมานะแม่จะไปซื้อ
ไอ้แม่เนี่ยไปใกล้ๆหันเออเราไอแม็กอะ
ตาลาไปซื้อยังไง อยู่ที่ใกล้แล้วจ้าจะบอกให้นะ
กินได้ย่างหญิง สิกลับแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีภาษาอังกฤษด้วยนะครับ อันนั้นก็ต้องเอาน้องลงอ่ะเนี่ย
ฮะ
เอาแบบนั้นลงอีกกันตามสันลงอีกก็ได้ปะ
ว่ามันเต็ดมันดีดนี่แหละ เอานี่อีกเกินสันข้อหมู
บ่ได้เอือบมันบ่
ไม่ได้เอือบแล้วเขามาน้ำเขาแล้วเนี่ยไปสร้างเงินแม็กเตามาตาแม็กโคพุ่นน่ะ
เด้อ
นี่ติดมีอีกอยู่สองชุดถึงเจ้าเสือเมื่อกินกับเมื่อกิน
อ๋อมันเป็นอันแพ็คอันนั้นเนาะ
เป็นแพ็คบ่
จ้า
แพ็คละกิโลอ่ะ
อืม
ถุงละสองร้อย
สวัสดี มาฝากแน่หญิงโอ้ยออกไปใส่กับบ่ได้
นั่งเห็นงานอยู่แมคโคร
สิไปกินอยู่บ้านสาวัตถีพุ่นล่ะน้ำจิ้มค่อยแซ่บ
คนวันคอนเสิร์ตนั่งว่ะ ซื้อของน่ะ
สวัสดีภาษาอังกฤษนะครับชัชลินสวัสดี
แม่อยากปลา ปลาสมุนไพรแม่เนาะ
บอยสวัสดี
โอ้อยู่บนขอนแก่นน่ะ
เพิ่นเฮ็ดอีกคือเก่าอยู่บ่
โอ้ย
อยู่ไสบ่มี
อยู่ขอนแก่นเด้
อยู่หม้องใด
แล้วลูกซื้อมากินอยู่ว่าเพิ่นขายอยู่หั่น
โอ้คำใส
อ๋ออันปลาจุ่มน่ะบ่
ปลาจุ่มคำใส
ปลาจุ่ม
อ๋อ
ปลาสมุนไพร โอ้บอกคุณมาเสียหลักเลย
เจอกันค่ะเจ้ เมื่อมื้อนี้ล่ะบ่ได้ฉลองปีใหม่อยู่สิไปฉลองปีใหม่อยู่ขอนแก่น
โอ้ยจะฉลองเพียงกับแห้งเลยสูเอ้ย
พี่อาร์ตทักครับน้องโจสวัสดีครับพี่อาร์ต
ดังเหมือนเป็นหมอเลยมัน
แต่ร้องอย่างนี้เตรียมตัวสวมอยู่
เงอ โดอยากกินอันนั่นให้โค้กให้
เบิกไป
ซื้อ
โค้กเขามีอยู่มันเตี๋ย
โกเข้าบ่อืดตกใช้เงิน
นี่แบบแม่ยกละ
เอาแก้วมาน้ำใส่น้ำแข็งเด้อไป
บอย
นั่นแน่ถึงเมื่อเราน่ะแค่แค่แน่
ขนาดยาพันไปเซเว่นได้ลุง
บ่ได้ไปเซเว่น เค เอฟ ซี อีกดอก
เอาเบิ่งเด้อเขาจะไปหาซื้อผักมาให้
สวัสดีแม่จิ๋วครับด้วยน้องตั้มตั้มมากินเนื้อย่าง
บ่ไปล่างนี่บ่พักอยู่หั่นอันนี้
สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีคุณ
บ่เดี๋ยว ไอ้
สวัสดี
โอ้หมอกเยอะเลย
ถ้าพักก็ได้หมอ
ขอให้มีความสุขนะครับล่าแม่เบลเมื่อคืนล่ามา ว่านล่ามา ว่านว่านล่ามาแม่
เอายิ้มแบบพี่โด
มาบ้าน
นั่งบ่อิ่ม
เมื่อนี้ก็สิกราบ จะได้ไปบ่น่ะ
บ่นะมาหอยบ่เฮา
แซ่บๆแซ่บอายแซ่บๆครับมาเด้อตั้มอายมาบ้าน สวัสดีปีใหม่มีแดนเซอร์เลขหนึ่งวงการหมอลำครับสวัสดีครับ พี่นอดเด้อเจอกันมือแรงแมนแมนมือแรง สวัสดีปีใหม่น้ำเด้ออ้ายครับสวัสดีน้องน็อตด้วยนะครับน้องน็อตสวัสดีพระมาร์คนั่งทานกันกี่คนหลายคนอยู่ครับแบบญาติๆข่อยมาลองเพลงบัวใหญ่อ๋อโอเค ไปพ่อคุณกันมือแรงบ่มือแรงกับมืออื่น พอมือแรงเขาบ่ได้ไล่เขาไล่มืออื่น
ยำบ่ เหรอเห็นบ่ เดี๋ยวคิดก่อน
จ้า
เห็นบ่
เวียบเวียบมึงอยู่ใส่เวียบขี่รถแปะแว่นตานะมากัน อีกอนมาให้ในกันน่ะมาให้อยู่เฮียนในกันน่ะ นี่แม่เล่าแก๊งชัยภูมิพะนะ บ่บ่เห็น
อยู่ผิดทาง
บ่เห็นหน้าแม่เล่าจักเทื่อเนาะอันตามแม่เล่าน็อตพี่อาร์ตสวัสดีเป็นคนน้องโจคุณ ครับเคารพนับถือโชคดีขอบคุณนะครับพี่อาร์ตขอบคุณมากๆเช่นกันนะครับ
แม่ก็หยอกทางมากเป็นตะพุ่งแท้เปิด
มีบ่ได้ไปหาเลยมึงก็บ่มาหากู
อิหยังอิหยัง
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ บ่ได้พ้อกันเลย สิเมื่อแล้ว
ว้าย
สิมาใหม่อยู่ อันนี้แกแต่มื้อใดเนี่ย
ตั้งแต่พศสองพันสิบแปด
อ่อนใหม่เนาะ
เอาเมื่อวานนี้
ไปน้ำแข็งมา เร็วๆ
จะกินเพชรเองกับแม่
เอา จำไว้เด้อ
ไม่ลืมหรอก
จำไว้
โอ้ยจำไม่ได้สมองเสื่อม
ช่วง
วายเฮีย
โอ้โอ้โอ้
จำไม่ได้
ช่วงนี้บ่แม่นแม่เราติดลิเกบ่แม่น
โซโล่โซโล่โซโล่เนาะ
สมองเสื่อม
อยู่บ่ค่อยเห็นว่าจั่งใด เมาได้ที่แล้วบ่โจอี้บ่ทันได้กินครับแม่น้อยแม่น้อยสวัสดีครับ บ่ทันได้กินแม่ พี่โจเป็นคนบ้านเตาไฮบ่พี่เป็นคนอั่นบ้านหม้อแหมแต่ว่าตอนนี้ตำบลเป็นตำเตาไฮเป็นตำบล
ตำบลอบต
ตำบลเตาไหสวัสดีปีใหม่ครับแม่แม่อยู่บ้านบ่น่ะ
เอาก็ขวบมาเนี่ย
ตัวเฮ็ด
เสียดายเนาะแม่พี่บุญรักบ่ได้มาลำซ้ำ
เอาโจ
แต่ว่าบ่รู้ล่ะรอเบิ่งก่อน
แล้ว
เดินทางกลับ ปลอดภัยด้วยนะครับน้องโจขอบคุณพี่อาร์ตนะครับสวัสดีปีใหม่พี่อาร์ตด้วย
มันต้องเอาหลายๆชั้นนะคุณ
มึงเอาวันนั้นน้ำแข็งอ่ะ ฮะ เอาวันน้ำแข็งอ่ะ
เอานิดหน่อย เออหนึ่งก้อนว่า อุ้ยเอาเลย
แม่อย่าไปใกล้เด้อมันแตกครับนี่นะแม่
มันยังก็แตกหึ
มันมันมัน
อันนั้นไหม
มันหมู
ซับน้ำมันแม่หำ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าพนะสวัสดีเศรษฐีพี่เศรษฐีนะครับ อากาศหนาวดูแลสุขภาพครับ
อะไร
อาพี่อาร์ตอยู่อุดรอากาศหนาวมาก
อืม อะไรนะ
ได้ทางตากแดด
โคกอะนะ
เอาบ่ได้แสดงโจโอ้ยจะได้แม่นครับแม่รอฟังก่อนครับอันวันที่ยี่สิบเดือนนี้ล่ะเพิ่นสิมีกำหนดมาอีกว่าสิได้เล่นหรือบ่ได้เล่น แม่ก็อยู่บ้านนี่ล่ะโอ้กินอยู่บ้านแม่นบ่แม่เป็นจั่งใดม่วนบ่อยู่พิบูลรักษ์ ติดตามอยู่นะครับ <coughs> คนใต้ครับขอบคุณครับ สี่ซีรีส์รอโอกาสดีจะไปดูครับ
เอากระดาษซับแนวล่ะ
อยู่ใกล้ๆกันกับบ้านหนูเลยบ้านอยู่ไสอะปอน สวัสดีหมอลำคนข้าวสวัสดีธีรโชติ
โดน้ำมันหลายละโด
อ่ะ
ซับแนวล่ะ
เอาสัตว์ไทยเมียกี่ดีจะตายแล้วปิ้ว
โอ้ย อืม
เอาอยู่บ่แม็ก
เฮ้ยยังครับ เอาโคกว่ะ
สวัสดีครับมาเด้อกินข้าวไปมามาลามากินข้าวปองยศ สวัสดีแม่ดวนนะครับแม่
ลุงโจ ลุงโจ
สวัสดีภาษาอังกฤษด้วย
เอายัง
เอาโคกอยู่บ่
เอา
ของไผขี้ขี้บอกให้น้ำเนี่ย
น้องโจงานเจ้าภาพวันที่สี่แสดงได้
เอามาให้ดูเลย
โดยัดจานให้ยาย
ตามปกติหรือเปล่านี่แหละครับก็ต้องรอดูก่อนวันที่สี่ที่ห้าเนี่ยเหมือนเขาจะให้เล่นหรืออะไรยังไง รอดูก่อนนะครับ
เอาจานมาข้างไฟฟ้ามันน่ะโด
มมวนป่านใดแม่บ่ได้ฉลองนำเพิ่น
ยายยังสิว่างกิน
ไปอยู่วัดซอยงานปีใหม่บุญจ้าอ๋อครับแม่ค่อยกินกันได้หรอกเนาะแม่กินได้ สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องโจน่ารักเสมอครับ ขอบคุณครับโจอี้ อะไร อะไรสิ คงอีกนานครับเพราะระยองกรุงเทพหนักมากเพราะ บ่กักตัวเดินทางอ๋อ สบายดีหรือเปล่าสบายดีครับเรื่อยๆ มาปีใหม่บ้านแม่นครับตอนนี้เพิ่นว่ากรุงเทพปิดหลาย สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีครับกินน้ำแน่เธอมาเด้อเตี๋ย
โด โดเลี้ยวแนมอยู่
เอาแม่ขี้ไปมันเนี่ยเอา อันนี้ว่าแม่ของแม่เอา
กินโลดแม่อิ่มอยู่
เอาลงอีกค่ะแม่ เอาโดมาเอาเถอะแม่เพียเอาจานมา
นี่ดิ
เอาขี้ไปมันฝุ่นแม่แม่
ฉันโคตรน่าเบื่อตรงที่มันไม่ได้ดังใจ ไม่ดีไม่ได้
โอ้ยกินบ่คล่องไม่ได้เทียบ
มาแสดงที่กทมวันไหนไม่ได้ไปแล้วครับหนาวบ่อายหนาวหนาวมันเมฆ ยุดว่ากันยุดใส่อ่ะ กินข้าวกับหยังจ้าอันกินเนื้อย่างไหมครับมาเด้อล่ะ พี่อาเป็นกำลังใจให้โจตลอดนะครับขอบคุณครับพี่อาเอิญอยู่เอิญปองหยดหน่อยใจ <laughs> มากินเนื้อย่างปูอยู่บ้านเธอ อยู่บ้านคือกันกับอุดร สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ บรรยากาศได้พอดีเลย
โลก เรียนได้แบบนี้ลงแรงนี่นะโลก
มันก็กินไก่ทะยานบ่
นี่มาเบิ่งมาแดงดูนี่
โลกแบตจะมันดับ
กทมมีผู้ติดเชื้อขึ้นอันดับต้นเลยครับน้องโจ
ชุ่มเลยช่วย
ใช่ครับพี่อาร์ตเขาไม่ค่อยกักตัวกัน
อารี จะจากไป จะจากไป
เขาก็ไม่อยากกักตัวเนาะมันเสียเวลาอีกสิบสี่วันนี้ยังเขาก็อยากไปนู่นไปนี่มานู่นมานี่ เขาเรียกว่ากักตัวกันก็เลยเป็น
ยายบังกะกี้ยายยายบังกะกี้ ยาย
อืม
ยายบังกะกี้
ฝากสวัสดีแม่ด้วยนะครับ
ยายบังกะกี้
ครับพี่อาร์ต
พี่เขากับพี่โคตรใช่เลย ยังไง
จะไปอาบน้ำแล้วเด้อพี่น้องพ้อกันไหมเดี๋ยวข่อยจะมาไลฟ์สดใหม่
หาถุงมาในลูกหล่ะหาถุงมาใส่นะ
จะไปอาบน้ำเร็ว